น้ำรู้ว่าพี่กรุงไม่ต้องการน้ำแล้ว <laughs> รู้แล้วว่าพี่มีความสุขดีโดยที่ไม่มีน้ำแต่พี่กรุงจำได้ไหมว่าเราเคยมีความสุขกันมากขนาดไหน และน้ำก็รู้ว่าพี่ไม่พอใจที่น้ำกลับมาหาพี่ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาน้ำจะทำไม่ดีกับคนอื่นแต่น้ำก็อยากให้รู้ว่าน้ำก็แค่ใช้เป็นทางผ่านเพื่อมาหาพี่กรุงให้ได้เท่านั้นเราจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนอะจุยอะจุยอะ พี่กรุงรู้ไว้นะน้ำจะไม่ล้มเลิกความตั้งใจและตัดใจจากพี่กรุงเด็ดขาด พอโกรธและเสียงบ้านเกิดมาเลยถึงแม้ผู้ใหญ่ของพี่จะพยายามผลักดันให้น้ำออกห่างจากพี่กรุงมากเท่าไรก็ตามแต่น้ำไม่แคร์ไม่แคร์ถึงแม้ใครจะด่าน้ำว่าหน้าด้านน่าเบื่อเกลียดน้ำก็ตามน้ำก็จะไปอยู่กับพี่กรุงให้ได้พี่กรุงคอยดูก็แล้วกัน จากน้องน้ำอดีตรักของพี่กรุงปอลอฝากบอกน้องทรายด้วยว่าน้ำไม่ยอมง่ายๆหรอก
น้ำ พี่อยากให้น้ำรู้ ทุกวันนี้พี่อยู่โดยไม่มีน้ำพี่มีความสุขดีอยู่แล้ว น้ำจะมาอะไรตอนนี้ เชื่อเถอะยังไงพี่ก็ไม่มีความสุขหรอก น้ำไปตามทางของน้ำเถอะ พี่รู้ดีน้ำเป็นยังไง แต่เอาเถอะถ้าน้ำดึงดันจะมาพี่เข้าใจจะมาก็มาเลยพี่รับได้ฝันของพี่จะได้เป็นจริงสักที พี่จะได้ไม่ต้องไปไหนอยู่แต่กับน้ำแต่ขอร้องอย่าให้ความหวังพี่ว่าน้ำจะมา แล้วมัวแต่ไปขังอยู่กับคนอื่น ถ้าน้ำจะมาขอให้มาเต็มมาเคลียร์ให้มันจบๆไม่ใช่ให้พี่คอยลุ้นว่าจะมาไม่มามันทรมานนะ อย่าทำกับพี่เหมือนที่น้ำทำกับคนอื่นๆเลยเข้าใจพี่นะถึงแม้ชีวิตพี่จะขาดน้ำไม่ได้แต่เราต่างคนต่างอยู่เถอะ ถ้าพี่ต้องการน้ำเมื่อไหร่ พี่จะเปิดก๊อกเองปอลอ ตอนนี้ทรายเขาดูแลพี่ดีอยู่แล้ว
พี่เข้าใจว่าน้องสายรักไอ้กรุงเพื่อนสนิทพี่แค่ไหนที่ผ่านมาน้องสายก็พยายามจะปกป้องกรุงจากน้ำมาตลอดแม้ว่าจะต้องเหนื่อยตัวเปียกถูกกระชากถูกโยนถูกเหยียบอดหลับอดนอนอย่างไรน้องก็ทนอยู่เพื่อปกป้องกรุงน้องก็รู้ดีว่าถ้าน้ำยอมจากไปกรุงอาจจะไม่เห็นความสำคัญของน้องสายอีกต่อไป น้องก็ยังทนแต่พี่ทนเห็นน้องอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้ พี่ก็รู้ว่าน้องไม่ได้เห็นพี่อยู่ในสายตาเลย พี่จะคอยอยู่เคียงข้างน้องต่อไป แม้ว่าจะต้องแลกสลายพี่ก็จะอยู่เป็นด่านหน้าปกป้องน้องทรายและกรุงจากน้ำถ้าน้ำจะทำลายน้องทรายต้องผ่านศพพี่ไปก่อน ปลอกรุงแกรู้ไหมว่าความเนื้อหอมของแกทำให้น้องทรายเขาเดือดร้อน จากพี่อิดบล็อก
เจ้า